สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันนี้ก็เช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็ วันนี้ครับผมก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่นะครับ ก็อยู่ที่โรงแรมอนันตราเชียงใหม่นะครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะฮะ อากาศตอนนี้ก็น่าสักประมาณสัก ยี่สิบ องศานะครับ ช่วงเช้าๆนะฮะ ก็ทางขวาฝั่งขวามือเป็น แม่น้ำปิงนะครับ ก็บรรยากาศดีมากเลย ก็แวะเวียนมาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะๆนะครับ ก็ก็เรียกว่าให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนนะฮะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย <laughs> ช่วงนี้มีโควิดที่เชียงใหม่กับเชียงรายนะฮะ ก็ระมัดระวังตัวกันหน่อย แหม เศรษฐกิจกำลังจะดีนะ โควิดมาอีก แต่ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ต่างประเทศเขาก็มีกันเยอะแยะนะฮะ ก็เมืองไทยมีบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปตื่นตระหนกนะครับ แล้วก็ สวมแมส แล้วก็ ล้างมือก่อนทานอาหารนะครับผม วันนี้ครับผมจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารเค็มนะครับคือการทานอาหารเค็มเนี่ยจะทำให้เราเป็นโรคที่แบบเยอะมากเลย เช่นโรคความดันสูงใช่ไหมครับ โรคหัวใจนะครับ โรคไตเรื้อรังนะครับ แล้วก็ยังมีบางวิจัยเนี่ยนะครับ บ่งบอกว่าอาจจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งหลายอย่างนะครับ เช่นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ คราวนี้เรื่องของการที่เมื่อไหร่ล่ะที่เรียกว่าเค็ม เอางี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับ อายุสักเกิน สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับ ก็ไม่ควรเอาเกิน สิบห้า ปีดีกว่า ไม่ควร เกลือเนี่ยไม่ควรเกินสัก หก ช้อนชานะครับ หรือโซเดียมเนี่ยประมาณ สองพัน มิลลิกรัมนะครับ ต่อวัน นี่ก็คือว่า ตัวเลขที่เราแนะนำเอาไว้ ไม่ควรจะเกิน เพราะว่าถ้าเกินเนี่ยมันก็จะทำให้มีความเสื่อมทีละนิด มันไม่เป็นทันทีหรอก แต่ว่ามันจะใช้เวลาทีละนิดแล้วก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ ซึ่งค่าเฉลี่ยของคนไทยที่เราทานเกลืออยู่เนี่ยก็ประมาณสัก สี่พัน มิลลิกรัมต่อวัน <laughs> ซึ่งเยอะกว่าปกติถึงสองเท่านะฮะจริงๆแล้วทั้งโลกตอนนี้ก็กินกินเค็มมากกว่าเดิมเยอะ แล้วก็มีคนเป็นโรคไตเยอะกว่าเดิมแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเป็นโรคความดันสูงเป็นโอ้เยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเกิดท่านแบบลดการกินเค็มได้เพียงเล็กน้อยนะฮะ หรือครึ่งหนึ่งจากปกติเนี่ย ก็จะทำให้เราแทบจะแบบบางคนอาจจะหยุดยาความดันได้เลย หรือบางคนอาจจะมีความเสี่ยงโรคหัวใจต่ำลง ซึ่งแบบมันดีมากๆเลย คราวนี้ก็มีเทคนิคมาสอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การลดอาหารเค็มนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเลย ถ้าเราจะลดอาหารเค็มได้เนี่ย เราต้องอ่านฉลากทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันเนี่ย อาหารก็จะมีฉลากเขียนอยู่แล้วว่า อ่า มีโซเดียมเท่าไหร่ เขาจะไม่เขียนว่าเกลือกี่ช้อนชาอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะเขียนมีโซเดียมเท่าไหร่ วันหนึ่งเราไม่ควรทานเกิน สองพัน มิลลิกรัมใช่ไหม เราก็ดูเลยว่า ฉลากอาหารเนี่ยมีโซเดียมเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือข้อแรกนะครับ ข้อที่สองก็คืออ่าพยายามอย่าทานอาหารที่เป็นกลุ่มฟาสต์ฟู้ด คือกลุ่มฟาสต์ฟู้ดเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เราคำนวณเกลือยาก ส่วนใหญ่มันเค็มมากกว่าปกติอะ เช่นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ เช่นพิซซ่า เช่น แซนด์วิชชีสแซนด์วิชที่มันแบบ <laughs> ดูแบบโอ้โห แบบเขาเรียกแคลอรี่สูงๆพวกนี้ก็จะมีองค์ประกอบของเกลือมากเลยนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับอันที่สามนะครับอันที่สามก็คือพวกอาหารแปรรูป อาหารแปรรูปเนี่ยจะค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งก็คือโดยปกติเนี่ยเราจะถนอมอาหารหรือจะแปรรูปอาหารเนี่ยมันจะมักมีความเค็มกับความหวานเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้ความเค็มกับความหวานเนี่ยเรากินบ่อยๆนะครับเช่นพวกแบบ เนื้อเค็มกุนเชียงไส้กรอกแฮมเบคอนเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราค่อนข้างมีปัญหานะครับอันที่สี่ก็คือว่า เรื่องของการปรุงปรุงอาหารต่างๆนะครับโดยปกติเนี่ยอาหารที่เราทำเองเนี่ยเราจะรู้ว่าเราใส่เกลือเท่าไหร่ใช่ไหมครับหรือเค็มเท่าไหร่อันนี้เราก็ปรุงได้แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยถ้าเกิดท่านไปทานอาหารข้างนอกเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะเขาปรุงอยู่แล้วนะน้อยมากที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจะไม่ปรุงน้อยมากที่ร้านผัดกะเพราจะไม่ปรุงเพราะฉะนั้นถ้าท่านสาดน้ำปลาสาดเกลือเข้าไปอีกมันก็มักจะมีปัญหานะครับก็คืออ่าอันนี้ก็เป็นอีกอีกข้อหนึ่งที่แนะนำว่าเอออย่าเลยอย่าอย่าไปปรุงเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าปรุงเพิ่มเนี่ยมันก็จะ มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดท่านทำอาหารเองก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนข้อที่ห้านะครับก็คือเรื่องของการทำอาหารเองเนี่ยแหละครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ทำอาหารเองนะครับเพราะว่าการทำอาหารเองเนี่ยเราจะสามารถที่จะกำหนดปริมาณโปรตีนไขมันนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตซึ่งเราเลือกได้ว่าโปรตีนนี้ก็มีมันน้อยๆเช่นปลาเช่นไก่ลอกหนังเป็นต้นนะครับไขมันก็เป็นไขมันดีนะครับคาร์โบไฮเดรตก็เป็นพวกข้าวที่ไม่ขัดสีอย่างนี้ก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าแล้วก็จะทำให้เรื่องของการกินเค็มเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็ท่านก็จะเสี่ยงกับภาวะความดันสูงแล้วก็โรคไตเรื้อรังน้อยลงครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพ